เออ อ่ะอีกอ่ะอีก
ครับจะมือ
จับมืออ่ะ อืม
ขอก็ฉีดละ
เอาขาลงดีๆเออ
ก็ฉีดแล้วเหรอ ที่สองเหรอ
เหลือสองตัวอ่ะ
กูก็ฉีดแล้วเหรอ
อือฮึ
ก็ฉีดแล้วเหรอ
อืม อันนี้เขาเรียกเลขอะไรครับ
สิบ
ไม่ใช่
ใช่ค่ะ
เออเลขห้าเหมือนอะไร
ข้าเหมือน
เหมือนตะขอหรือเปล่า
ฉันขอ
อืม